ไส้เดือนครับพี่น้องให้อาหารไส้เดือนครับผม ดูนะครับผม ดูไส้เดือนนะครับ ไส้เดือนกำลังจะโตลูกเด็กเล็กแดงเต็ม ดูนะครับ ที่เลี้ยงไส้เดือนตะเล็กครับ เต็มครับผมนี่คือการให้อาหารมันครับผม สิ้นเดือนนะครับผมสิ้นเดือนนี้ครับผม มีที่ร้านสูงเนินการเกษตรกับร้านหนุ่มฟิชชิ่ง นี่กำลังบำรุงครับผม นี่คือกากถั่วเหลืองครับ การให้อาหารมันนะครับ กากถั่วเหลืองดูไส้เดือนนะครับผม เนี่ย ไส้เดือนเต็ม กำลังออกลูกเล็กเล็กแดงครับผมดูดีๆนะครับ เนี่ย คงจะพอขายทันขายอยู่สิ้นเดือนนี้คงโต เนี่ย สิ้นเดือนนี้คงโตนะครับ ลูกเด็กเล็กแดงเต็ม เดือนนี้คงโตนะครับผม นี่วิธีการเลี้ยงไส้เดือนครับ นั่นน่ะ ตัวมันเล็กอยู่ น้ำมันแฉะฝนตกครับ เยอะครับเยอะกำลังขึ้นเยอะ ตัวมันเล็กๆอยู่ครับเนี่ยสิ้นเดือนเนี่ยโต กำลังออกลูกขายแม่พันธุ์ไปหมด นี่วิธีเลี้ยงไส้เดือนนะครับผมเลี้ยงไว้ตกปลาเลี้ยงไว้ขาย ทำเหมือนตะเล็กนี่รับรองได้ขายแน่นอนครับผม ดูนะครับดู ไส้เดือนไหม นี่ครับ เนี่ย ไส้เดือน เนี่ยพวกลูกเด็กเล็กแดงมันครับเนี่ย เห็นไหมครับ เนี่ยไอ้พวกตัวนี้พวกยังน้อยกำลังขึ้นกำลังออกไข่ออกลูก นี่แม่มันผมก็ขายแม่มันไปจนจะใกล้หมดอ่ะ นี่คือ ให้อาหารครับผม บำรุงเต็มที่ กากถั่วเหลืองครับผมเนี่ยซื้อเขาครับผม ตามร้านขายน้ำเต้าหู้ ต้องได้ซื้อเขาครับ วันนี้ก็ถมไว้ เนี่ยเห็นไหมครับไส้เดือน เนี่ย เต็ม เนี่ย ไส้เดือน อีก สิ้นเดือนนี้ครับผมรอหน่อย สิ้นเดือนครับผมสิ้นเดือน ก็ทำแบบนี้เลยครับ เนี่ย การให้อาหารครับผมดูนะครับ การให้อาหารไส้เดือน ก็ถมๆไปปลาปลาย แล้วมันก็มาดูดกินมดครับผม เนี่ย เดี๋ยวมันก็มาดูดกิน นี่แหละการให้อาหารไส้เดือนครับ ดูนะครับเนี่ย เลี้ยงไส้เดือน เนี่ยเอาตัวนี้ขัวไหมครับเนี่ย ขัวไหมเนี่ย ต้มไหมครับเนี่ย ต้มหรือผัดเผ็ดดีเนี่ย โดยผักหวานผมไก่เข้า เรียบร้อยมันเลยแต่ก่อนสวยๆ <laughs> เข้ามาได้สั่งเข้ามาได้ นี่นะครับเนี่ย อาหารบำรุงเต็มที่เลี้ยงไก่ไว้ข้างบนขี้ลงมากินขี้ไก่ด้วย เนี่ย นี่ครับ เห็นหรือยังครับผม เนี่ยดูนะครับ เต็ม เนี่ยไส้ไก่นะครับ เนี่ยเวลาเราเก็บขายเราก็เก็บแบบนี้ครับ นี่แหละ เนี่ย เต็มครับผมเห็นหรือยังครับผม เนี่ย อาหารมันไส้เดือนเต็ม ดูนะครับผมอยู่ใต้เล้าไก่ มันกินทั้งขี้ไก่กินทั้งอาหารครับผม เนี่ยเห็นหรือยังครับผม เป็นก้อนๆเลย นี่เลี้ยงแบบนี้ครับผม เลี้ยงให้กิน ขี้ไก่ด้วย ดูนะครับนี่การเลี้ยงไส้เดือน ดูนะครับ ดูนะครับผมจะเอาให้ดู ไส้เดือนน่ะ ดูนะครับ เนี่ย แค่คุยถมมันกำลังออกลูกออกเต้าเต็มนะครับผมเนี่ย โอ้มัน ไม่สว่างนะ เนี่ย ดูนะครับ เนี่ย นี่คือไส้เดือน เต็ม กำลังออกลูก สิ้นเดือนนี้โตครับผมจำหน่ายได้ สิ้นเดือนรอสิ้นเดือนนะครับทุกคนรอสิ้นเดือนใจเย็นนะครับผม กำลังบำรุงเต็มที่ ดูได้เลยนะครับ นี่สิ้นเดือนเนี่ย ใครสาวกไส้เดือนตะเล็กสูงเนิน สิ้นเดือนนี้นะครับผม แต่ถ้ายังไม่ถึงสิ้นเดือนยังไม่จำหน่ายครับผม เต็ม ดูนะครับ ไส้เดือน มันยังไม่โตดี เนี่ยมันยังไม่โตดีครับ ดูนะครับผมไส้เดือนเนี่ย มันสิ้นเดือนนี่โตพอดีเลย แน่นหนาถาวร กำลังออกลูกออกเต้าทันขายแน่นอนแต่สิ้นเดือนนี้คงโตอีก20 วัน อีก20 วันครับผม ครึ่งทางแล้ว โตแน่นอน ดูนะครับ ดูเนี่ยไส้เดือน อีก20 วัน ดูนะครับ เส้นทางขึ้นครึ่งครึ่งเนี่ย รออีกสิ้นเดือนนะครับผม สาวกไส้เดือนทุกคน สาวกไส้เดือนทุกคนอีกสิ้นเดือนเนี่ย บึ้ม รับรองมีจำหน่ายให้ท่านตกปลาแน่นอนครับผม ใจเย็นรอหน่อยครับผมรอหน่อย กำลังบำรุงเต็มที่ กำลังบำรุงเต็มที่ครับผม เนี่ยอาหารชั้นดีคือขี้ไก่ ตีกันตายไปแล้วตีกันเกือบตายไปแล้วตัวหนึ่งเหลืออยู่5 ตัว ตัวผู้เนี่ยตีตัวแดงอ่ะ โอ้ดุคักอ่ะแย่งกันเป็นจ่าฝูงอ่ะ โอ้โหกินกากถั่วเหลืองด้วยเจ้าทอง ดูนะครับไส้เดือนเนี่ยเต็มครับผม เนี่ย ไส้เดือน ดูนะครับ ดูไส้เดือนนะครับตัวสวยๆใหญ่ๆไม่ใหญ่นะครับมันกำลังอันนั้น เนี่ย ไส้เดือน กำลังออกลูกออกเต้า เนี่ย ไส้เดือน เนี่ยถ้าตัวใหญ่ไม่ใหญ่เต็มที่มันก็ไม่ออกลูกนะครับผมต้องใหญ่เต็มที่หน่อยผมมาขายแม่นไปหมดอ่ะ เนี่ยเพิ่งจะออกลูกน้อย อีกสิ้นเดือนนี่มันก็คงลูกน้อยออกเยอะแล้วก็เก็บแม่มันขายได้ครับผม เราต้องบำรุงเต็มที่แม่ไม่คิดว่าไส้เดือนจะขาดตลาด ไส้เดือนโตไม่ทันต้องพักไส้เดือน สิ้นเดือนนี้นะครับผมใจเย็นนะครับผมสาวกไส้เดือนตะเล็กสูงเนิน ขอเวลาแป๊บเดียวครับผม ขอเวลาหน่อยครับ เนี่ยไส้เดือนมันมีลูกเด็กเล็กแดงมันยังไม่โตครับผม เห็นหรือยังครับ เนี่ย ไส้เดือน เวลาเก็บขายก็เลือกเอาแต่ตัวใหญ่มันตัวน้อย แต่กำลังออกลูกออกเต้ากันเต็มเนี่ยตัวรุ่นน้อยรุ่นนี้สิ้นเดือนนี้ได้ขายแน่นอนปักเวทได้ครับผม เนี่ย สาวกทุกคนขอโทษด้วย สิ้นเดือนครับ สิ้นเดือนไม่มีผิว ไม่มีผิวครับผมขอบคุณที่รอครับผม บ่นกันคัก ไม่สายไม่จำหน่ายไส้เดือนเนี่ยก็บ่นกันกุบทีบเลยสาวกไส้เดือนตะเล็ก ทำไม่ทันครับผมขอโทษมากๆทุกคนเลยนะครับผมที่มีไส้เดือนขายไม่ได้ทั้งปีต้องพัก เพราะว่า ไส้เดือนผมมันไม่ออกลูกตัวนั้นมันไม่ออกลูกอ่ะ ไส้เดือนไม่ออกลูกก็เลยต้องโอ้ยแย่เลยครับผม ตอนนี้ดูนะครับ ดูให้ดีนะครับ ตอนนี้ เนี่ย ตอนนี้ออกลูกเต็มแล้ว เรียบเลย แค่นี้แหละครับพี่น้องสวัสดีครับทุกคน